มหัศจรรย์พระอาจารย์กรมหลวงชุมพรอยากดูของแปลกจึงแหวกป่าตามหาหลวงพ่อเงิน น่าตกตะลึง ตามคำที่หลวงพ่อศุขบอกจริงๆกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์มักจะเสด็จไปยังวัดปากคลองมะขามเฒ่าเมืองชัยนาทอยู่เสมอๆโดยความศรัทธามั่นต่อหลวงพ่อศุขเกจิอาจารย์ผู้ปราดเปรื่องเรื่องเวทมนต์คาถาอาคมนั้นพระองค์ได้พบกับความมหัศจรรย์ทางพุทธเวทเป็นที่ประจักษ์แก่สายตานับครั้งไม่ถ้วนจึงยกให้หลวงพ่อศุขเป็นอาจารย์ของพระองค์ได้รับการถ่ายทอดวิชานานับประการอันประมาณมิได้ จากหลวงพ่อเป็นท่วนทั่ว ฝึกฝนจนเกิดความชำนาญมีปรีชาสามารถปรากฏตามเรื่องราวของพระองค์กับหลวงพ่อศุขดังที่ได้เคยมีผู้รจนาไว้จำนวนมากเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้ว จึงมิขอกล่าวถึงอีกแต่จะกล่าวถึงครั้งหนึ่งที่หลวงพ่อศุขได้ทูลเสด็จในกรมมีความว่า ถ้าจะดูของดีๆแปลกๆนอกเหนือจากของฉันแล้วก็เห็นจะมีเกลือกับฉันอีกองค์หนึ่งเคยศึกษามาจากอาจารย์เดียวกันคือท่านเงิน อยู่บางคลานโพทะเลเมืองพิจิตร หากจะเป็นหาก็จงบอกว่าฉันแนะทางมาเถิด เมื่อเสด็จในกรมได้ทราบดังนั้นแล้วจึงมีความปรารถนาอย่างยิ่งที่จะเดินไปยังเมืองพิจิตร เพราะพระองค์ชอบในการแสดงหาบรรดาเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาอาคมขลังอยู่เป็นทุนแล้ว และเมื่อสบโอกาสอันเหมาะควรแล้วได้ชวนกันกับนายหลิ่มคนสนิทเดินทางไปเมืองพิจิตรทันทีเมืองพิจิตรในสมัยนั้นเดินทางไม่สะดวกเหมือนสมัยนี้พิจิตรเป็นเพียงเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งซึ่งรายล้อมไปด้วยป่าทึบโดยทั่วไป ระยะทางจากเมืองไปยังหมู่บ้านรอบๆเมืองพิจิตรทางกั้นด้วยป่าทึบ ป่าโปร่งบ้าง ห้วยละหารสาทานการเดินทางจึงลำบากส่วนใหญ่นิยมใช้ช้างเดินเป็นทางหลักเพราะจะต้องอาศัยความแข็งแกร่งของช้างเท่านั้นที่จะผ่านไพรแบบนี้ไปได้โพทะเลเป็นเมืองตำบลที่ห่างจากเมืองพิจิตรไปทางทิศใต้ใกล้กับเขตชุมแสงนครสวรรค์จึงถูกปกคลุมไปด้วยป่าไม้เป็นส่วนใหญ่สำหรับบางคลานอันเป็นที่ตั้งของวัดบางคลานก็เป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำยมชิดเขตชุมแสงซึ่งเต็มไปด้วยป่าไม้โพรงป่าใหญ่เกือบทั้งสิ้นรายล้อมไว้ทุกด้านสนิทในกรมกับคนสนิทคือนายหลิมใช้ช้างเป็นพาหนะเดินทางไปจากเมืองนครสวรรค์ขึ้นไปในฤดูแล้งของปีหนึ่งผ่านออกไปทางป่าทึบเมืองชุมแสง ลัดเลาะไปตามป่าเกยชัย แหล่งชุกชุมด้วยจระเข้ป่าเปลี่ยว เข้าเขตป่าลึกของชุมแสง ขณะที่กำลังเดินทางอยู่ วันหนึ่ง ตอนพระอาทิตย์ใกล้พลบค่ำและถึงเวลาพักช้าง เสด็จในกรมและนายลิมได้ทำเลค้างแรมได้แล้ว จึงเตรียมจะจัดอาหารนั่นเอง ก็ปรากฏว่า ร่างชายแก่ห่มขาว แต่คล้าไปด้วยความเก่าและขาดวินหนวดเครายาวรุงรังหน้าสงบนิ่ง อยู่ในซุ้มไม้ใกล้กันนั้น ดวงตาหลับสนิท ริมฝีปากขมุบขมิบ บริกรรมพระเวทอยู่ตลอดเวลา เสด็จในกรมจึงตรงเข้าไปหา พร้อมกับนายหลิมคนสนิท ทันทีที่เดินเข้าไปใกล้ ซุ้มไม้อันร่มครึ้มนั้น ชายแก่ก็ลืมตาขึ้น เสด็จในกรมทราบดีว่าเป็นผู้ทรงศีลจึงทำความเคารพและถามเป็นใคร ก็ได้รับคำตอบว่า เหมือนเที่ยวหาความสงบอยู่ตามป่าเขตนี้ เพื่อบำเพ็ญสมาธิหลบหนีจากผู้คนความบริเวกอยู่ตามลำพัง หลังจากสนทนากันจนเป็นที่พอใจแล้ว นายลิมจึงชวนเสด็จในกรมให้กลับไปจัดการเรื่องที่พักและอาหารเสียก่อน สักครู่เสด็จในกรมได้หันไปมองชายแก่นั้น น่าประหลาดใจไม่พบชายแก่ชื่อเหมือนคนนั้นเสียแล้ว จึงให้นายลิมเดินไปหาในระแวกนั้นก็ไม่พบ เป็นที่แปลกมากในเวลาที่ไม่นานนัก ที่ชายแก่ขนาดนั้น จะหลบเร้นหายไปอย่างรวดเร็ว นับเป็นเรื่องปาฏิหาริย์โดยแท้ ลัดเลาะไปตามไพรทีปจนถึงชายฝั่งแม่น้ำยม คนนำทางพาเลียบชายฝั่งแม่น้ำยมขึ้นไปทางเหนือ ฤดูแล้ง น้ำในแม่น้ำขอดแห้ง สักครู่ก็พบวัดเก่าแก่อยู่ฝั่งตรงข้าม คนนำทางบอกว่า นั่นคือ วัดบางคลานที่ต้องการมาพบ หลวงพ่อเงินเสด็จในกรม ได้ข้ามแม่น้ำยม ซึ่งมีน้ำไม่มากนัก ช้างเดินข้ามสบาย สอบถามหาหลวงพ่อเงิน ได้ความว่า ออกป่าไปได้2 วันแล้ว ไม่ทราบว่าจะกลับไปเมื่อใด บางทีก็เป็นเวลา1 เดือนเต็มๆ บางทีก็7 วัน ในวัดรูปหนึ่งได้บอกกับเสด็จในกรมว่า ก่อนหน้าที่หลวงพ่อเงินจะออกไปป่า ได้พูดเปรยขึ้นกับพระหลายรูปว่า อีก2 วันจะมีคนดี เขามาหาฉัน เห็นทีจะอยู่ไม่ได้แน่ ต้องออกป่าสักพัก แล้วท่านก็ออกไปป่าในเย็นวันนี้ เสด็จในกรมทรงแปลกพระทัยมาก ครั้นจะคอยอยู่ก็เกรงว่าจะไม่พบ และไม่ทราบว่านานเท่าใด หลวงพ่อจึงจะออกจากป่า จึงตัดสินพระทัยคอยอยู่2 คืน แล้วจึงกลับไปยังนครสวรรค์ ขณะเดินทางถึงกลางป่า ได้พบกับชายแก่ที่ชื่อเหมือนอีก เสด็จในกรมอยู่บนหลังช้างได้เห็น ชายแก่ผู้นั้นเดินอยู่กลางทุ่งหญ้าไกลๆจำได้ถนัดเพราะหลังคุ้มและใส่ชุดสีขาวคร่ำคร่าขาดวิ่นจนเร่งช้างให้เข้าไปใกล้โดยเร็วและทันใดนั้นชายแก่ก็หลับตาหายไปในทุ่งหญ้าอย่างรวดเร็วถึงแม้เสด็จในกรมจะนั่งช้างเดินหาจนทั่วบริเวณก็หาไม่พบเสด็จในกรมได้ตรัสกับนายลิมว่าเป็นเรื่องแปลกเหลือเกินมาพิจิตรคราวนี้ต้องการพบใครก็ไม่ได้พบเสด็จในกรมพักอยู่นครสวรรค์ได้10 วันตั้งใจจะกลับกรุงเทพ แต่ลังเลพระทัยจึงชวนนายลิมว่าลองขึ้นไปพิจิตรใหม่อีกครั้งก่อนออกเดินทางเสด็จในกรมให้นายลิมหาซื้อเสื้อคอจีน1ตัวไม้คาน1อันกางเกงจีน1ตัว สาแหรกและเข่ง2ชุดหมวกกุ้ยเลย1ใบ แล้วจึงออกเดินทางด้วยช้างกับคนนำทางตรงไปวัดบางคลานอีกครั้งหนึ่งระหว่างทางได้ไปพบจระเข้เผือกขนาดใหญ่นอนขวางลำน้ำอยู่ที่ป่าเกยชัยเสด็จในกรมให้นายลิมเอาขันตักน้ำมาทำน้ำมนต์แล้วทรงปลุกเสกร่ายพระเวทบริกรรมท่าน้ำมนต์อยู่เป็นเวลานานแล้วเทน้ำมนต์ลงไปในน้ำซึ่งจระเข้นอนขวางทางอยู่ ทันทีที่น้ำมนต์เทออกจากขันกระทบผิวน้ำจระเข้เผือกที่นอนสงบนิ่งอยู่กลับฟาดหางไปมาแล้วดำน้ำหายไปทันที เหลือแต่พรายน้ำวนเป็นวงกลมอยู่เบื้องหน้าเสด็จในกรม จากนั้นเสด็จในกรมจึงได้เดินทางต่อ จนถึงริมฝั่งแม่น้ำยมขณะนั่งพักช้างปล่อยช้างกินหญ้ากินน้ำอยู่นั่นเอง ก็เหลือบไปเห็นโคลนต้นไม้ใหญ่ ใกล้กันนั้นเห็นชายแก่ชื่อเหมือนที่พบกันครั้งก่อนนั่งหลับตาสงบนิ่งอยู่เสด็จในกรมจึงรีบตรงเข้าไปแสดงความเคารพผู้เฒ่าเหมือนลืมตาขึ้นแล้วบอกว่าพรุ่งนี้เข้าไปหาท่านจึงจะพบ เสด็จในกรมนั่งฟังโดยไม่กล่าวอะไรผู้เฒ่าเหมือนก็เอ่ยชื่อขึ้นอีกว่าหลวงพ่อท่านไม่ชอบเจ้าชอบนายเสด็จในกรมนั่งเงียบฟังเฉยอยู่ผู้เฒ่าเหมือนได้ล่วงลงไปในยามแล้วหยิบแหวนทองเหลืองออกมาจากยามแล้วส่งเสด็จในกรมแล้วพูดว่า เก็บไว้ให้จงดีฉันทำเตรียมไว้แต่ครั้งก่อนแต่ยังเป็นยามไม่เหมาะ จึงให้ไม่ได้เสด็จในกรมรับแหวนจากมือผู้เฒ่า แล้วก้มลงพิจารณาแหวนนั้นเป็นแหวนทองเหลืองอมดำออกสีคล้ำๆตรงกลางแหวนมีเหล็กแร่สีดำ มันฝังอยู่เม็ดเล็กๆ1เม็ด แล้วมีอักขระขอมลงด้วยเหล็กจานรอบๆวงเสด็จในกรมตรัสว่าคงจะเป็นเหล็กไหล แล้วเงยหน้าขึ้นไปมองทางผู้เฒ่าเหมือน แต่ผู้เฒ่าเหมือนหายไปจากตรงนั้นรวดเร็วอย่างไม่คาดฝัน เสด็จในกรมถึงกับอุทานออกมา แล้วหันมามองทางนายลิม ซึ่งนั่งอ้าปากค้างอยู่ เมื่อถึงวัดบางคลานได้พบพระอยู่หน้าวัด เสด็จในกรมถามว่าหลวงพ่ออยู่หรือเปล่า ก็ได้รับคำตอบว่าอยู่ที่กุฏิพลางชี้มือไปที่กุฏิ เสด็จในกรมจึงมุ่งหน้าตรงไปกุฏิทันที แต่ก็พบกับความว่างเปล่า ไม่มีหลวงพ่อเงินบนกุฏิ พระเณรช่วยกันหาเป็นเวลานานก็ไม่พบหลวงพ่อ เสด็จในกรมนั่งคอยอยู่ที่กุฏิ จนเย็นเห็นว่าไม่พบแน่ จึงสั่งคนนำทาง และนายลิมให้เดินทางกลับไปในวันนี้ ข้ามแม่น้ำยม มาฝั่งชุมแสง พักแรมอยู่ในละเมาะไม้ใกล้ชายฝั่ง แล้วตรัสกับนายลิมว่า พรุ่งนี้เช้ากลับแน่ พักนครสวรรค์สักคืนสองคืนแล้วเข้ากรุง เช้าวันรุ่งขึ้น ในตอนสายเสด็จในกรมถามหาสิ่งของที่นายลิมซื้อมาจากนครสวรรค์ เมื่อได้ของครบแล้ว บอกให้นายลิมได้คอยที่ริมฝั่งแม่น้ำ แล้วเสด็จในกรมหายไปในป่าสักครู่ ก็ออกมาที่ริมฝั่งแม่น้ำยม ฝั่งตรงข้ามหน้าวัดในชุดขาวจีหาบของสวมหมวกกุ้ยเลย บอกให้นายลิมเดินตามหลังไปห่างๆ แล้วเสด็จข้ามแม่น้ำยม มุ่งไปยังวัดบางคลาน ทันทีที่ถึงศาลาหน้าวัด เห็นพระแก่รูปร่างใหญ่โต ลักษณะท่าทางน่าจะเป็นหลวงพ่อเงิน นั่งหันหลังออกมาฝั่งที่ขึ้นไป ตัดสินพระทัยแน่นอนว่าต้องเป็นหลวงพ่อเงินแน่ จึงรีบวางหาบของแล้ววิ่งเข้าไปทางข้างหลัง เมื่อถึงจึงโอบมือรัดเอวเอาไว้แน่น พลางตรัสขึ้นไปด้วยเสียงอันดังว่า ได้หลวงพ่อแล้ว ได้หลวงพ่อแล้ว หลวงพ่อจึงหันหน้ามามอง แล้วเอ่ยขึ้นด้วยเสียงอันดังเช่นกันว่า เสียท่าเข้าแล้ว เสียท่าเขาเข้าแล้ว เสด็จในกรมกลับเข้ากราบหลวงพ่อเงิน พอเงยหน้าขึ้น หลวงพ่อเงินได้พูดว่า วันนี้เป็นยามดีที่เราจะได้พบกับลูกศิษย์ ท่านสุข นี่พยายามดีเหลือเกิน นั้นหลวงพ่อเงินได้เดินนำเสด็จในกรมขึ้นไปบนกุฏิ พอถึงกุฏิได้นั่งสนทนาถามถึงทุกสุขของหลวงพ่อสุขว่าเป็นอย่างไรบ้าง อยู่พอสมควร หลวงพ่อเงินเอ่ยขึ้นกับเสด็จในกรมว่า คอยสักครู่เถอะ ฉันจะสรงน้ำก่อน หลวงพ่อเงินพูดแล้วลุกขึ้น จากที่นั่งเดินหายใจเข้าไปในกุฏิ เป็นเวลาไม่กี่อึดใจ ก็ปรากฏเสียงดัง กรึกกรึกกรึก ขึ้นที่กาน้ำซึ่งวางอยู่ข้างเสากลางกุฏิทั้งเสด็จในกรมและนายลิม หันไปที่กาน้ำทันที เสียงกรึกกรึกกรึก ยังดังอยู่ต่อไปทำความแปลกใจให้เสด็จในกรมอย่างยิ่ง จึงอดทนต่อความสงสัยไม่ได้ ตรงเข้าไปที่กาน้ำทันที พลางเปิดฝาออกดูว่ามีสิ่งใดอยู่ภายใน ทันทีที่เสด็จในกรมเปิดฝาออก ก็ถึงกับพรึงเพริด พระทัยแทบไม่เชื่อสายตาตนเอง ร้องเรียกว่า ไอ้ลิม มาดูอะไรนี่สิ นายลิมรีบตรงเข้าไป ก้มมองดูในกา ก็ถึงกับอ้าปากค้างพูดอะไรไม่ออก เพราะว่าภาพที่ปรากฏในกาน้ำใบนั้น คือร่างของหลวงพ่อเงินขนาดเล็ก เท่าปลายนิ้วก้อย มือกำลังสรงน้ำถูเนื้อถูตัวอยู่อย่างขมักเขม้น น้ำในกากระเพื่อมไปมา จนกระชอกกระเด็นออกมา นอกกาน้ำ เสด็จในกรมค่อยๆปิดฝาลงอย่างฉงนพระทัยเป็นอย่างยิ่ง พลางตรัสกับนายหลิมว่า ไม่เสียเที่ยวที่มาเมืองพิจิตร หลวงพ่อทานพูดไว้ถูกต้องดีแล้ว จะได้ดูของแปลกๆ นอกเหนือจากท่านก็ให้มาที่นี่ จากเรื่องราวทั้งหมด แก่นแท้ในปาฏิหาริย์ต่างๆ คือความพยายามของเสด็จในกรม ที่มีความมุ่งมั่นและไม่ยอมถอดใจง่ายๆ กับอุปสรรคต่างๆ เรียกได้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น